แป๊บหนึ่ง อ้าวขอโทษ
ไปกด support ดิ
เอาขอโทษ
ยังยังไม่ต้องหกสิบก่อน จะบอกไว้เฉย
รู้แล้วขอโทษ เป็นน่ะมึงมาสอน มึงมาสอนแล้ว เป็นอยู่แล้วโธ่ ก็บานเลยตรงนี้เนี่ยไม่มาช่วยกูเลย รู้อยู่เวลกูน้อยพากูมาอีก ได้ไปกดคนเดียวด้วย
ๆหาทางขึ้นไม่เจอเว้ย
เออเรียบร้อย
ทางขึ้นมันขึ้นตรงไหนวะ
ไอ้ห่ำเอ้ย
แค่นี้พูดจริงๆนะเนี่ยหาทางขึ้นไม่เจอ
เอื้อ
เฮ้ยหาทางขึ้นไม่เจอจริงๆอ่ะ
แม่งเอ้ยกูระเบื่อเพื่อนกู
เห็นตรงช่องเลเซอร์ปะ
เออ
ขึ้นทางไหนวะ
โอ้โห โคตรฉลาดละเพื่อนกู
อ๋อเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ริมอะมองไม่เห็นนะ
อยู่ในสภาวะเลือดไหล เอ้ากำลังจะครอบงำเลยมันฟันข้าวอีก ไอ้ห่ำเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ย
ซัพพง support นี่ไม่คิดจะกดเลย
กดไปแล้ว เออ น่าเอาโอบิลอนมาเนี่ยมันเลยว่ะ ถ้าเอาโอบิลอนมา
ผมว่าใส่ ulti ดิ
โหใส่แสงตะการตา
ยิงไอตัวบนหัวให้หน่อยดิ
เดี๋ยวดิ เอา มึงยิงแล้ว เออ นอนแบบ slow motion
แบบ slow motion เวลาตายมันน่าจะ slow motion ด้วยนะ
ช่วยกูก่อนสิ โอ้ ในของโคตรดีอ่ะ
<laughs> ดีเกิน
ทำไมมันหิวนานจังเลย
อู้หูนึกว่าเสร็จแล้ว จะตายตามแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไร ครอบงำจิตใจ ฟันมัน เดี๋ยว ไม่เห็นมีคอยไม่เห็นมีคนค่อยใส่อันติ เอ็น เอ็กซ์ วาย เลย
หืม
อันติ เอ็น เอ็กซ์ วาย อ่ะ
เอิร์ธไปกด support
ใช้กูอีกแล้วนะ ถ้ากูเห็นคนเยอะนี่ตบแม่ง ตบหน้าเม้เลย
ไปไปเดี๋ยวไปกดด้วยไปกูรู้ไปคนเดียวก็ตาย
ดูเลือดดิ ร้อยกว่าเอง ฮะ
มีมอสฮิวเลือดอยู่
โอ้โหมาเข้ามานี่ยังแหลก
โอ้โหแหลกจังวะ
<laughs> เข้ามานี่ยังแหลกอ่ะ มันใช้ frame rate เยอะอะอันเนี้ยดูดิภาพก็รู้เลยอ่ะ
ห้องอลังการงานสร้างเกิน
เออ ออกจากห้องนี้เถอะ
เออวางกันแหละงั้นก็กดอีกอันไปเลย กด support
เอื้อ กำลังจะกดเลยแม่งเลเซอร์มาแต่ไกลเลย รู้งี้น่าจะเอาโอบิลอนมา
อุ้ยม็อบ
อุ้ยเกือบ
ถอยเถอะถอยเถอะออกจากห้องนี้เถอะ
ไปแล้ว จำแหลก จำโบจำโบ จะไปรอเร็วขึ้นลิฟต์เร็วแมน
ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยยังติดเลเซอร์อยู่เลยเนี่ย
ขึ้นมาเร็ว หนีขึ้นมาเนี่ยโหช้างมา อุตส่าห์มาอย่างว่องไว เอ้ยเอ็นเอ็กวายมันเหมาะกับการ stealth นี่หว่า แนวค่าเงียบๆอ่ะอืมดีนะเข้ามาทัน แบบอยู่ไกลๆแล้วก็ครอบงำจิตใจอ่ะแล้วก็ให้พวกมันฆ่ากันเอง
ไม่เกี่ยว
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องครอบงำก็ฆ่าได้เอาใส่ใช้สไนดิ
เฮ้ยครอบงำไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวทำครอบงำไอ้ตัวใหญ่
ครอบงำไปดิ
เดี๋ยวดิ